โอ้ยเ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 อ้ย
โอ้โหแล้วมันพูดอย่างนี้เลยเหรอ พูดอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้น่ากลัวมากอันนี้
เนี่ยอันตราย
เพราะว่าว่าเพราะว่ามัน
น่าอันนี้น่ากลัว
ตามประสาแม่
ไปนะตอน
อ่าแรก
ต้องวิ่งธรรมดา
นี้เรากำลังจะให้ป๊าลองขับ ไอโหมด Cruise Control ดูนะคะ ว่าอันนี้ขับครั้งแรกเลยนะ ว่าจะเป็นยังไง
อ่า อันนี้แล้ว cruise control ตั้งยังไง
เดี๋ยวเราจะดึงเข้ามาวิ่งวิ่งทางไกลกัน
ต้องวิ่งก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องวิ่งทางไกล
วิ่งให้เกินกี่กิโลถึงจะดึงได้
เดี๋ยวเราวิ่งทางถนนโล่งๆกันวิ่งระยะใกล้มันจะใช้ไม่ค่อยสะดวก
อ๋อใช่ไม่ดี
อ่าก็อย่าเพิ่งใช้ครับตอนนี้
ตอนนี้เออเราก็จะปรับไปทางตัวดีถูกไหม
ตัวดีก่อน
ตอนนี้เราเราเข้าเบรกมืออยู่นะ
ใช่ เข้าเบรกมืออยู่
แล้วเราเราต้องปลดไหม
มันเข้าอัตโนมัติไง
เราถ้าเกิด
ไม่ต้องหมุนใช้ได้เลย
ถ้าสมมุติว่าเราเข้างี้แล้ว
ได้เลย
อ๋อมันก็ปลดเบรกมือโดยอัตโนมัติ
ปลดอัตโนมัติ
อ๋อมันก็วิ่งเอง
เราจะเริ่มแล้วเดี๋ยวบอกวิธีการคร่าวๆก่อน จะได้รู้
มันจะต้องใช้ตัวล่างครับ ดึง
ตอนนี้เราเราเราจะใช้ระบบ
ก็คือตอนนี้เราวิ่งเท่าไหร่มันก็จะเสร็จเท่านั้นตอนเนี้ย
เว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เราจะเปิดไอตัว Adaptive Cruise Control ใช่ไหม
อ่าใช่
ใช่
อ่าลักษณะคือเปิดเปิดยังไงตัวนี้เหรอ
ก็คือดึงดึงกลับเข้ามา
ดึงดึงเข้ามาดึงเข้าตัว
ดึงเข้าตัวใช่ ดึงเข้าตัวแล้วกดเซต
อ่า กดตรงปุ่มเซตตรงนี้
ครับ
นะ
ใช่
ปุ่มฟ้าอ่ะ
กดกดค้างหรือว่ากดทีเดียว
กดทีนึงอ่ะกดทีเดียว
กดทีเดียว
อ่า
อ่าแล้ว
พอเสร็จ
ตอนนี้
มันก็
มันจะวิ่งแค่สามสิบแปดโลใช่ไหม
สามสิบแปด
เพราะตอนนี้เราวิ่งสามสิบแปดอยู่
ปาก็เพิ่มความเร็วก็กดขึ้นมา
กดขึ้นอ๋อจะจะ
อ่าใช่
อ๋อ ดีดดีดขึ้น
อ๋อจะดีขึ้น
เอาแค่แปดสิบก็พอละ
โอ้โห
มันเร็วไปก็
มันวิ่งเองเหรอ
อ๋อนี่วิ่งเองเหรอ
ใช่มันจะวิ่งเอง
มันวิ่งเองเลยนะ
เอาแค่หกสิบก็พอเพราะมัน
อ๋อโอ้ยเมื่อกี้มัน
เร็วสั้น
อยู่ดีก็วิ่งคิดว่า
มันนี่มันเหินเลยอ่ะอ่า
คิดว่าคิดว่าเหยียบ
โอ้แปดสิบ
ก็กดให้มันลง
อ๋อมันไม่มันไม่ลงแล้วอ่ะ
ลงก่อน อ๋อ
หรือว่ามันเซ็ตไปแล้วหรือเปล่า
มันมันเซ็ตไปแล้ว
ต้องเอาใหม่อ่ะแล้วถ้าถ้าเอาใหม่กดเลย
กดถอยหลังไปใหม่
อ๋อก็ดีดออก
กด กดคือถอยหลังไปดัน
อ่าใช่
กดผลักออกไป
ดันดันไปตรงข้าม
ทางแหวน
แล้วก็เอาถ้าเอาใหม่ก็เข้ามา
เอาใหม่ครับ ดึงเข้ามาแล้วกดเซต
แล้วก็กดเซตอ่าสี่สิบเก้าแล้วก็ดันดันขึ้นก็ก็
อ่าสี่สิบเก้า ใช่แต่ถ้าเราเหยียบเบรกเมื่อไหร่มันจะ
หมายถึงก็เพิ่ม อ๋อจะจะยกเลิกอ๋อ
ยกเลิกเลยนะ ใช่
อันนี้ดันขึ้นก็เพิ่มไป
ก็ลอง ครับ
อ๋อเพิ่มเอง
ดันขึ้นก็เพิ่ม
อ่าหกสิบ
เวลาวิ่งไปเราอยากให้มันลงก็
อ๋อตอนนี้ก็คือ
แต่เราสามารถเหยียบคันเร่งเร่งขึ้นแซงก็ได้นะ
เร่งขึ้นได้
เร่งได้หมดเลย
อ่าแต่เหยียบเบรกปุ๊บยกเลิกเลย
ใช่เหยียบเบรกยกเลิกเลยพอเหยียบเบรกก็ต้องรีบมาประคองคันเร่งเองละ
อ๋อ อ่า อ่าคราวนี้คือเราถ้าเกิดจะจับคันหน้าได้ก็คือตามคันหน้าเลย
ใช่ใช่แต่ว่า
แต่ความเร็วคือไม่เกินหกสิบ
หกสิบ อืม
อ๋อ
หรือเราหรือข้างหน้ามันขับสี่สิบเราก็จะเลี้ยงตามข้างหน้าแหละมันก็จะลดลงมาเองสี่สิบ
อ่า ก็ลดความเร็ว ลงแล้วแล้วจับมอเตอร์ไซค์ได้ไหม
ใช่
ได้
น่าจะน่าจะได้แต่
ตามตามมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ก็วันนั้นเราเคยลองแล้วไงมันจับได้เบรกตามมอไซค์
อ๋อมันชะลอเออมันเบรกเบรกตาม
อ๋อมันจะชะลอ
อืม
นี่ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะ
อ่า
มันก็คือหกสิบ
ครับ
อ๋อตอนนี้คือมันเหมือน cruise control ธรรมดา
อืม
แต่ว่ายังไม่มีรถคันหน้ามันก็จะยังไม่เป็น adaptive ถูกไหม
ใช่
อ๋อ ยังไม่ได้อัตโนมัติ
นี่ก็มี keep lane ให้ด้วยนะ
keep lane
ขึ้นสีเขียวอยู่
อ๋อ
อืม
อ๋อก็คือ
ก็จะวิ่งตามมาเรื่อยๆปล่อยไปปล่อยมือขับก็ได้ได้
เราปล่อย อ๋อปล่อยมือได้
แต่จริงๆเขาห้ามปล่อยมือใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันมันจะเตือนใช่ป่ะ
อ๋อเสียวเสียวเสียว อันนี้เราเบรกปื๊ดยกเลิกเลย
เออ อ่าใช่
อ๋อนี่ป้าเบรกเหรอ
อ่าถ้าเบรก
ยกเลิก
ยกเลิกแล้ว
อันนี้ป้าเบรก
เหยียบคันเร่งใหม่แล้วลองกดเซต
อ๋อแล้วเรา
ระวังระวังเดี๋ยวก่อนรอก่อน
อ๋อ แล้วถ้าอย่างเงี้ยเจอคันหน้าสวนมาเงี้ยเบรกให้ไหมถ้าเป็น adaptive
ยังไม่เคยลองเหมือนกัน
อืม
ต้องลองในสถานสถานการณ์
ลองกดเซต อ่าขึ้นละติดละ
กดเป็น
กดเซตก็คืออันนี้ถ้ามันติดก็สีเขียวติดใช่ไหม
อ่า
แต่ keep lane มันจะไม่ค่อยติดติดติดดับดับเพราะว่าเลนมัน
อ๋อก็อยู่ที่เลย
เลนมันไม่มี
หายไป
อืม แต่เหยียบคันเร่งได้
ได้
อ่า
เผื่อเผื่อเราแซงไง เราแซงคันหน้าเพื่อที่จะ ต้องใช้ความเร็วแซง
อ้าวทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ขึ้นอ่ะ
นี่เหยียบเหยียบคันเร่งแล้วไม่ขึ้นอ่ะ ตั้งไว้หกสิบไม่ขึ้น
เนี่ย
อ๋อขึ้นละอ้าว
ได้
มันรู้สึกมันหน่วงหน่วงอ่ะ
ต้องกด อ๋อ
อันนี้ใครเหยียบ
ปลาเหยียบ
นี่เหยียบ
อ๋อนี่ป้าเหยียบ
เออเมื่อกี้มันไม่ขึ้นเลย หรือว่าเหยียบไม่ถึงมันหกสิบ
อันนี้มันเลยมาหกสิบเลยแปดสิบแล้วแปดสิบ
อ่า
หรือว่าถนนเส้นนี้มันไม่ค่อยมีรถ
ก็มีเสียงมอเตอร์หอนเหมือนกันนะ
อืม
มอเตอร์มันหอนอืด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  หรือเป็นเพราะว่า สั่งการมอเตอร์มาลดรอบกับเร่งรอบเนี่ย
ไม่มีรถข้างหน้าเลยก็เลยไม่รู้จะไปจับกับใคร
อ่า มอเตอร์ไซค์
รถลงอาเบาะ
วิ่งตามมอเตอร์ไซค์ก็เป็นร้อยหน่อย
หวังให้ รถหลังแซงเราไป เราจะได้ตามเขา เออเข้าซ้ายนะให้เขาแซง
ตอนหยอดปุ๊บมันจะอืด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 เสียงอืดอืด
เออเสียงมอเตอร์อย่างเงี้ย
แซงยัง อ่ะแล้วเขาก็ไม่คิดจะแซงเราเลยอ่ะ
ทาง
โค้งไงโค้ง
มันโค้งทางโค้งมันก็กล้าแซง
อ่าชิดซ้ายหน่อยนะ
เลยไม่กล้าแซงเลย
มันก็ไม่กล้าแซง
เลยไม่กล้าแซง
เราเร่งก็ได้ครับเร่งเจ็ดสิบ ไม่ค่อยดู
อ๋อนี่เราต้องเหยียบให้เลยหกสิบก็เลยขึ้น ที่เหยียบนิดหน่อยเอ๊ะทำไมมันไม่ไป
อ๋อเหมือนแรกๆมันจะฟรีใช่ไหมมันเหมือนกับเหยียบแล้วไม่วิ่งขึ้น
อ่ามันจะฟรี อ่าเพราะคันเร่งมัน
ถ้าถ้าจะเลยหกสิบอ่ะ มันคงเหยียบครั้งแรกมันก็คงไปตัดระบบ
อืม
ระบบก่อนหรือเปล่า ในความรู้สึกนะพอเหยียบถ้าเราตั้งหกสิบเราจะเหยียบเลยหกสิบปุ๊บมันจะเหยียบแล้วฟรีฟรีไปใช่ไหมที่ปลายเหยียบ
อ่าช่วงช่วงแรกจะฟรีไม่มีมันจะไม่มีอะไรเลยแตะแตะแตะ
อ๋อ แต่พอติดพอวิ่งปุ๊บมันก็กระชากไปเลย
อืม
โอ้โหตามสิบล้อเลยนี้นี่แน่นอนเลยเนี่ย
เสียงอืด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 
อันนี้ตามได้แน่นอนเลย
ช้าดิ ช้าดิตามมันเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
เออตามคันนี้โอเค
อ่ามา
แล้วมัน
แต่มันต่ำสุดได้แค่สามสิบห้าไอ้สามสิบหรือสามสิบห้าเนี่ยแหละ ความเร็วต่ำสุดที่เป็น Adaptive Cruise Control นะ
อ๋อตั้งตั้งไว้ต่ำสุด คือ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต่ำสุดได้แค่นั้นอะเห็นที่เจ้าลองกดนะยังไม่เคยลองเหมือนกัน
แล้วแล้วเนี่ยระยะห่างมันมันห่างประมาณ
นี่ป้าปล่อยไม่ได้เบรกฮะ
นี่ไม่ได้เบรกไม่ได้เบรกระยะห่างนี่มันยังไง
อ๋อ ปรับได้สามระดับนี่
ปรับได้สามระดับ
อันนี้ระดับไกลสุด
อันนี้ระดับ ไกลสุดแล้วเหรอ
ใช่ถ้าขยับมาหมุนอย่างเงี้ยเข้ามาก็ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆแต่ไกลมันก็ปลอดภัยเรา
อ๋อ แต่ ไกลหน่อยมันจะดีกว่าไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราวิ่งเป็นสักร้อยสี่สิบเนี่ยแค่นี้มันเบรกไม่ทันนะ
อ๋อ
อืม น่าจะให้มันห่างกว่านี้หน่อย
อืมนี่ห่างสุดละ
อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย
อ๋ออันนี้คือไม่ได้ตั้งแล้วนะก็คือมันจับเลยใช่ไหม
อ่
ใช่
จากเมื่อกี้ก็จับเลย
า อ่าก็คือจับละอันนี้คือเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะฮะเนี่ย
เนี่ยเร่งตามเห็นไหม อันนี้เร่งตามละ
วิ่งตามรถเนี่ยคันหน้าเนี่ยรถบรรทุก
รถใหญ่
อ๋อ หกสิบแต่แต่ถ้ามันวิ่งเกินหกสิบแล้วก็หลุดไป แล้วเราก็วิ่งหกสิบอย่างเดิม
อืม
ใช่ไหมสมมุติคันหน้าวิ่งเจ็ดสิบเนี่ย มันก็ไปแล้วแต่เราก็แค่หกสิบ
มันก็ไปละ ใช่
เพราะเราตั้งพวงมาลัยเฉยๆเส้นเส้นถนนก็ไม่มี
แต่นี่ อืมเพราะ
อืม
คลิปเลนเลย
คลิปเลนเลยไม่ไม่ทำงาน
มันยกเลิกไป
แต่คลิปเลนทำงานก็คือไฟที่สีเหลืองใช่ไหม
จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว
จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ๋อ
เนี่ยเห็นแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วนะ
เลี้ยวซ้ายอ๋อเลี้ยวตามเขาเออมันมันไม่ค่อยจะชัวร์เท่าไหร่
ใช่ เนี่ยเบรก
<laughs> นี่นี่เบรกเอง
อ๋อมันเออมันเบรกอะมันเบรกให้อ่ะ
อ๋อ
อ่าเบรกให้อยู่
มันเบรกให้มันเบรกให้เออแล้วมันหยุดเลยวะ
เอ้ย
ขับเลย
อ๋อไปละไปละอ๋ออ๋อมันใกล้มันเบรกเออไม่ได้แตะไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยคันเร่งคันเร่ง
มันใกล้ไปไงพอแล้วคันนี้ แต่ว่ามัน
อ๋อตีเตรียมไว้เฉย
แต่ว่ามันจะมีข้อเสียนะถ้าวิ่งช้าๆเพราะมันจะเบรกแบบเนี่ยมันจะเบรกเสียงเป็นเบรกเอ
ๆอ๋อเสียงมันจะเบรก
บี เอส เห็นปะ
เหมือนเวลาถ้าเราการจราจรมันติดขัด
อ๋อ เสียงคือ
ใช่
แบบว่า
อ๋อ
มันก็จะมีเสียงเป็นทุกคันเลยเท่าที่ถามมา
อืม
ทางศูนย์มันก็แนะนำถ้า ไม่ควรจะใช้
ควรเป็นระยะไกลมากกว่า
เวลาเออ
อ๋อ
ควรวิ่งระยะไกลเพราะไม่งั้นเดี๋ยวผ้าเบรกหมดไว
อ๋อ
เพราะมันเบรกทีไรมันใช้ เอ บี เอส เบรกเลยคือคือ
จุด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 
เออมันจะตึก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 เลย
จะอ่าตะเกียบเดี๋ยวลองอีกทีงั้นอะนี่ตั้งอยู่
นี่นี่ก็ตีนคาไว้เฉยๆไม่ได้แตะ
อ๋อ
เอาเท้าเตรียมพร้อม
กลัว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 อยู่
มันระแวง
อ่าแล้วนี่ต้องเลี้ยวขวาไปเนี่ย
อ่าแยกหน้าห้าร้อยหกร้อยเมตร
นี่นี่ตามตลอดเลยนะ อันนี้มีเส้นจริงเนี่ยมันมีเส้นทางขวาแล้วทางซ้ายไม่มีมันก็ยังขึ้นเหลือง
อ่าไม่ติด
มันก็ไม่จับ
มันต้องเอาสองเส้น
ไม่จะหับ
อ๋อต้องต้องให้มีสองเส้น
ใช่
อ๋อถึงจะจับ
เหมาะกับวิ่งเลนทางหลวงใช่ไหม
อืม ถ้าวิ่งในชนบทก็
ต้องจับเองอะ
ต้องจับเอง แล้วในกรณีที่ว่ามีรถสวนมาเนี่ยเนี่ยปัญหามันจะเบรกให้ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้เบรกใช่ครับ
ไม่เกี่ยว มันต้องแบบตรงๆอย่างนี้ใช่ไหม
น่าครับ
จับตรงๆ อย่างนี้ถ้าถ้าเราเหยียบคันเร่งเกินเกินคันหน้าก็ไม่ได้
เพราะมัน เดี๋ยวฟังเสียงนะมันเบรกมันมันเบรกวะ อ๋อยังไม่เห็นใช่
มันช้ามั้ง
เนี่ยมันใช้เบรก เอ บี เอส เห็นนะเสียงมันดังคือ
ก็ยังไม่ได้ยินนะเมื่อกี้
ก็
ได้ยินอยู่
ได้ยินเหรอ
ค่อยมันค่อย
ได้ยินมันเบาไง
เพราะมีรอบหนึ่งอ่ะได้ยินเสียง
ได้ยินว่า
เอ บี เอส แบบโหคึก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 ตกใจเลย
นี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะครับ
ระวัง
ต้องดูดูซ้ายขวาด้วย
นะ
โอเคไปเลย
อ่า
อ่าไปเลย
แล้วมันมันเออมันไปของมันเองเลยทีนี้ ก็ดียังตามรถบรรทุกเพราะเขาวิ่งช้าหน่อย แล้วอย่างขึ้นสะพานหรือว่าขึ้นเนินสูงๆเนี่ย มันดีไหม
ดีแต่ว่าถ้าเราตั้ง Adaptive Cruise Control อย่างเงี้ยไว้อะมันก็อันตรายตรงที่ว่า
เออ อ๋อเหรอ
พอมันขึ้นสะพานมันไม่เบรกไงไม่ชะลอเลยนะ มันก็จะกระโดดเลยตึ๊บ
อ๋อมันจะโดดอ๋อมันจะตามพื้นส่งส่งขึ้นไปเลย
ใช่ ใช่ เนี่ยนะเสียงเบรกมันนะ
เออ
เสียงได้ยินเสียงรถบรรทุกเหรอ
เจ๋งรถ
อุ้ยนี่
โอ้ย
อ่านี่นี่นี่อันนี้
อันนี้เออเนี่ยเนี่ยมาแล้วอันเนี้ยใช่
อ่าอันนี้
<laughs> อันเนี้ยรถเรา
อันนี้เบรก ขึ้น
ตอนแรกไปไปถามช่างไงช่างมันก็บอกว่าอ๋อมันเป็น
ระบบ
ทุกคันมันเป็น
เขาใช้ระบบ เอ บี เอส ควบคุม
ไม่แล้วเราไปถามในกลุ่มด้วยไง
อ๋อ
ทุกคนก็บอกว่าเป็นหมดครับ
เป็นระบบ โอ้โหแล้วมันพูดอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยเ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 อ้ย
เนี่ย
<laughs> พูดอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้น่ากลัวมาก
เนี่ยอันตราย
เพราะว่าเพราะว่ามันหายไปไงไอ้คันหน้าพอ
อันนี้น่ากลัว
อืม
เรา
มันเหมือนมันเมื่อกี้มันใกล้รถที่จะสวนมาอ่ะมันเลยแบบน่าจะงง
แล้วมันพยายามจะเร่งให้ถึงหกสิบอ่ะ
พยายามจะให้ถึงหกสิบ โอ้พุ่งเลยโอ้ถ้าถ้าเลี้ยวอย่างนี้ไม่ไม่ไม่เหมาะแน่ๆไม่โอเคไม่
โอ้โห ไม่โอเคแหละไม่โอเค
ต้องประคองเบรกไว้
อ่าอ่า อย่างนี้ไม่ได้เพราะเราเบรกปุ๊บ มันก็ยกเลิกไปเลยสิ
ใช่ใช่
อ่าก็ต้องมาตั้งใหม่
เวลารถติดอ่ะคนที่จะเบรก มันเหมือนตะเกียน่าจะเบรกมากกว่านะ
อ่า
แล้วค่อยกดเซตใหม่ดีกว่า
ก็ไม่รู้นึกว่ามันจะตามไง
อ๋อ
ก็เลยบอ
อ่ะแล้ว
โจ
กว่า
เมื่อกี้
ไม่เคยลองถึงขนาดนั้น
เออนั่นแหละ
พวงพวงมาลัยนี่มันหมุนเองปะ
ป้าหมุน
อ๋อป้าหมุนเหรอ
หมุน ตามหมุน โอ้อย่างนี้อันตรายต้องต้องคอยต้องจับตลอด
เออต้องจับตลอดอะ เหมือนก็ต้องมีสมาธิประมาณนึง
อ่า โอ้บืดขึ้นไปเลยเนี่ยยกเลิกยัง
อย่างยังติดอยู่
ยังเนี่ยเอ้า
เดี๋ยวเราเยอะ
มันก็ยังติดอยู่นี่ อันนี้
ตะกี้ป้าอย่าเบรกล่ะ
เอ๊ะจำไม่ได้ว่าเหยียบหรือเปล่า
รู้สึกยังไม่เห็นเหยียบนะ
เออสงสัยไม่ได้เหยียบ เหยียบคันเร่งถ้าเกิดเรานี่ล่ะ เราแซงไปล่ะ แล้วมันจะจับคันหน้าไหม
พอกลับรถปุ๊บแล้วก็ ผลักไปก่อนยกเลิกไปก่อน ให้มันยกเลิกใช่
ผลักปุ๊บยกเลิก
อ่าฮะผลักไปก่อนนั่นแหละ อ่ามันจะกลับรถละ
เอาไม่ไม่ยกเลิกอ่ะ
ผลักผลักไปเลยครับโอเคให้มันกึกเลย
อ๋อ
กึกแล้วมันเด้งเข้ามาเองเหรอเด้งกลับมาเองปะ
ไม่ไม่ไม่
มันคาไว้เลย
มันคาไหม
อ๋อมันเข้า
ถ้าเราจะใช้แล้วก็ดึงเข้ามา
อ๋อเพราะว่าตอนแรกเราดึงเข้ามาก่อนใช่ไหม
ใช่ เราดึงเข้ามาแล้วก็กดเซต ถึงนี่แหละ
อ่าวถึงแล้วนี่
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงที่แล้วครับ อะไรนะสยามอะไรนะ
เออ สยามพรีเมียมเอาท์เล็ต
สยามพรีเมียมเอาท์เลท
พรีเมียม
มีคนนี้ก็มาสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตหรือเปล่า
ไอ้ตรงนี้มันสูงไปนิดนึงนะ
มันไม่พอดีแขนนะ
ไม่ใช่มันบางทีมันเลี้ยวแล้วมันติดเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อน
แวะกินข้าว วันนี้มาไกลพอสมควร
หกเจ็ดสิบโลโอ้ยเกินนะตอนแรกอะมาบ้านมาบ้านตาหกสิบโลนี่มาอีกเท่าไหร่นะ
ไม่สิบกว่าโลมั้ง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองโล
อ๋อยี่สิบสอง
ยี่สิบสองโลนะแปดสิบโลเลยนะแปดสิบเก้าสิบโลเราวันนี้เราใช้ทั้งหมดร้อย
อืม
ร้อยร้อยแปดสิบโลเนาะ ใช่ไหมเกือบสองร้อยโลนะเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวลองดูว่าที่นี่มีไหม
โอ้วันนี้
มีที่ชาร์จ
ที่นี่มีชาร์จไหม
ไม่มีมั้ง
ไม่แน่
เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหมตอนนี้
ไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช้แล้ว
ยกเลิกละ
อ่ะสรุปคร่าวๆเป็นยังไงบ้าง
อันตรายตอนตอนที่ว่า
ตอนเลี้ยวเมื่อกี้นะ
คันหน้าคันหน้านี่เลี้ยวแล้วเราจับรถคันหน้าไม่ได้
หายไป
ปุ๊บมันพุ่งเลยครับ
เพราะข้างหน้ามันหายไปอะ
คันหน้ามันหายไปเพื่อเอ่อตัวเซ็นเซอร์หรือตัว
เซนเซอร์นั่นแหละเออ
เรดาร์เรดาร์อ่ามันจับมันจับรถไม่ได้ปุ๊บมันมันก็พุ่งไปที่เราตั้งไว้หกสิบมันก็จะพุ่งไปหาความเร็วที่หกสิบเลยนี่อันตรายเหมือนกัน
มันก็ไปเลย ดีที่ว่าดีที่ว่าหักพวงมาลัยทันนะไม่งั้นมันพุ่งไปข้างตรง
อ่าไม่งั้นพุ่งเลย
ตรงเลยนะ
อ่าก็ข้ามเกาะไปเลยอืม ก็ตรงนี้ต้องต้อง
ต้องระวังหน่อย
ต้องระวังอย่างมากๆเลย ยิ่งยิ่งคนขับรถใหม่ๆนี่ไม่ได้เลยนะ
อืม
จะตกใจแล้วก็ก็จะเหยียบคันเร่งส่ง อันตรายอันตราย
อืมแต่ว่าถ้าเป็นทางตรงธรรมดาเลยก็โอเคนะ
อืมทางตรงก็โอเค เหมาะสำหรับทางตรง
ตรงยาวๆหน่อย
ยาวๆก็เดี๋ยวค่อย
งานอันนี้แค่นี้
วางแผนว่าจะไปยังไงอะไรยังไงที่ลืมไปว่าจะไปข้างหลังหรือเปล่า
อืม
อ๋อ